สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ผม Guide Nong นะครับ Guide Nong วันนี้นะครับผมจะมา ขออนุญาตรีวิวนะครับ ไฟฉายคาดหัว ผมมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ตัวนี้ 2 หัวนะครับ เหมือนกล้องผมจะไม่โฟกัสนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ 2 หัวนะครับ ตัว 2 หัวเนี่ยเป็นตัวที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ แต่ก่อนหน้านี้นะครับผมซื้อตัวหัวเดียวมานะครับ หัวเดียวคือไฟดวงเดียวนะครับ ไฟดวงเดียวขออภัยนะฮะกล้องมันไม่โฟกัสนะครับ กับไฟ 2 หัวนะครับ ไฟ 2 ดวงนะครับ ไฟฉาย 2 ตัวนี้นะฮะมันคล้ายกันมากนะฮะ คล้ายกันมาก นะครับ น่าจะออกมาจากโรงงานเดียวกันด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าที่มันแตกต่างกันสิ่งที่ผมอยากจะออกมาบอก อยากจะออกมารีวิวนะครับ ก็เผื่อบางคนที่จะซื้อนะครับ แต่ว่ายังชั่งใจอยู่ว่าจะซื้อ แบบไหนดีนะครับ ที่จะบอกก็คือความแตกต่างระหว่างสองตัวนี้ก็คือ ตัวหัวเดียวที่ผมใช้มาก่อนเนี่ยนะครับ มันเป็นตัวที่ โมมาแล้วนะครับ โมมาการโมก็คือการเปลี่ยน สายไฟเปลี่ยนอุปกรณ์เปลี่ยน อุปกรณ์อะไรต่างๆข้างในเนี่ยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัว2หัวที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ อันนี้คือตัวที่เพิ่งซื้อมายังไม่ผ่านการโม นะครับ ก็ บางคนนะครับ บางคนที่ยังไม่เคยใช้ทั้ง2ตัว ก็อาจจะ ลังเลนะครับว่าจะซื้อแบบไหนดี ตัวนี้ถูกกว่านะฮะตัว2หัวที่ผมเพิ่งซื้อมาใหม่เนี่ยนะครับ ถูกกว่ามากนะครับ ผมซื้อมา400กว่าบาท 400 กว่าบาทนะครับ ก็ บางแหล่งนะครับ บางแหล่งก็อาจจะแตกต่างกันไปนะครับ ราคาก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวที่เป็นไฟหัวเดียวที่ผม ซื้อมาเนี่ยฮะตอนนี้ผ่านการโมมาแล้วนะครับ600กว่าบาท ผมจำไม่ได้ว่า600เท่าไหร่แล้วนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วนะครับ จริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่ควรจะรู้ว่า ไฟนะครับ ไฟ ตัวหัวเดียวเนี่ยนะครับ จะมีการรวมแสงที่แคบกว่านะครับ ส่วนตัว2หัวเนี่ยนะครับ แสงมันจะกระจายได้กว้างกว่า เพราะฉะนั้นการที่แสงมันกระจายได้กว้างกว่านะครับ มันก็ อาจจะทำให้ความเข้มแสงมันลดลง นะครับ แสงนะครับของไฟทั้ง2ตัวเนี่ย แตกต่างกันอย่างมากมาย ไฟตัวนี้นะครับ ทั้ง2ตัวเนี่ยนะครับ จะมีโหมดให้ใช้อยู่ทั้งหมด 8 โหมดนะครับ ก็คือ สว่างสุดนะครับ จนถึง สว่างน้อยสุดนะครับ แล้วก็จะมีโหมดอย่างเช่นโหมดSOS นะครับ โหมดไฟกระพริบถี่นะครับ แล้วก็กระพริบ ช้าๆนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะมาให้ดูแสงครับแสงของเจ้าไฟทั้งสองตัวนะครับ เดี๋ยวจะฉายไปข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นบ้านผมเป็นอู่ซ่อมรถนะครับก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่เยอะแยะนะครับ อันนี้จะเป็นไฟสองหัวนะฮะ ดวงที่เพิ่งซื้อมาใหม่ตัวนี้ไม่ได้โมนะครับตัวนี้ไม่ได้โมดูนะครับ เห็นไหมฮะนี่คือไฟ step แรกนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นตัวที่โมมาแล้วนะครับดูไฟ step เดียวกันนะครับ นะฮะ ความแตกต่างเห็นได้ชัดนะครับ ปิดพร้อมกันคราวนี้ผมจะให้ดูโหมดเทอร์โบนะครับเทอร์โบก็คือโหมดที่สว่างที่สุดนะครับเราจะ กดด้วยการ เปิด2ครั้งติดกันนะครับดูนะฮะ1 2นะฮะ อันนี้เป็น โหมดเทอร์โบของไฟฉายอัน2หัวนะครับอันที่ไม่ได้โมนะครับเดี๋ยวมาดูอันที่โมกันนะครับโหมดเทอร์โบดูนะครับ1 2เห็นไหมฮะ ผิดกันมากนะครับระหว่างตัวที่โมกับไม่ได้โมนะครับ ปิดทีละตัวนะครับตัว ไม่ได้โม นะครับแล้วก็ตัวที่โม นะฮะจริงๆแล้วนะครับผมว่านะ step 2ของตัวที่ไม่ได้โมคือเทอร์โบของตัวที่ไม่ได้โมเนี่ยยังสว่างน้อยกว่า step แรกของตัวโมดูนะฮะ นี่คือตัวไม่โมนะครับ step เทอร์โบนะครับสูงสุด แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ โมแล้ว step แรก เห็นไหมฮะ สว่างผิดกันเลยนะฮะ โอเค จริงๆแล้วนะครับถ้าเราเทียบไฟฉายนะครับ ตัวที่ยังไม่ได้โมนะครับ ไปเทียบกับไฟฉายทั่วๆไปนะครับ มันก็จะ สว่างถือว่าสว่างมากนะครับแต่พอมาเทียบกับตัวที่มันโมมาแล้วเนี่ยนะครับ มันคนละเรื่องคนละโลกกันเลย นะครับก็ ฝากไว้นะครับเผื่อใครที่ชั่งใจอยู่ว่า จะซื้อตัวไหนดี จะซื้อตัวโม หรือตัวที่ยังไม่ได้โมนะครับ ราคาต่างกัน200-300นะครับ200-300แล้วแต่ช่างนะครับช่างบางคนก็คิดถูกช่างบางคนก็คิดแพงนะครับก็ เลือกดูชั่งใจดูนะครับว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ มันดีทั้งสองตัวนะครับแต่ว่า อย่างที่รู้นะครับตัวที่มันกินสว่างน้อยนะครับตัวที่สว่างน้อยก็จะกินไฟน้อยตามไปด้วยนะครับตัวที่มันสว่างมากกว่านะครับ มันก็จะกินไฟมากกว่าก็ชั่งใจดูนะครับชั่งใจดูว่า ตัวไหนดีสำหรับ การใช้งานของเรา นะครับ ก็ยังไงนะครับ ฝากติดตามช่อง Guide Nong ไว้ด้วยนะครับ ก็จะอัพวิดีโอ เรื่อยๆนะครับ ไร้สาระบ้างมีสาระบ้างอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ฝากติดตามนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ แล้วก็ฝาก Subscribe ช่อง Guide Nong ด้วยครับ สวัสดีครับ